สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะเมื่อนี้นะคะก็มาพบกับช่องแม่เกดในวันที่ สิบแปด ตุลาสองห้าหกสี่นะคะ เมื่อนี้นะคะแม่เกดก็มีตัวเลขนะคะ มานำเสนอให้ พ่อแม่พี่น้องนะคะ กับบ่แม่นเลขไผนะคะท่านผู้ชม เป็นเลขของอาจารย์ล่าว่า จังหวัดหนองคายนั่นเองนะคะท่านผู้ชม ตั้งแต่ที่แม่เกดเอามาลงเนาะค่ะหลายงวดแล้วเนาะค่ะเข้ามาเนาะคะท่านผู้ชมเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่แม่นได้สี่หางวดแล้วบ่เนาะค่ะที่แม่เกด ได้เอามาลงเนาะค่ะงวดนี้นะคะแม่เกดก็ได้ตามต่อเนาะค่ะ ว่าอาจารย์ลาว่าให้มาตัวใดนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะคะก็เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมเข้าเต็มๆเลยนะคะเลขอาจารย์ลาว่านะคะ เข้าเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชม เพิ่นว่าขันพระ ขันบ่มีภายในสี่ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมห้ามซื้อนะคะท่านผู้ชม คันผู้ใดมีตัวใดตัวตัวเด็ดตัวดีๆนะคะเอามาจับใส่กันเลยนะคะท่านผู้ชมเลขของอาจารย์ล่าว่านะคะ แต่ว่าแม่เกดมี มาให้เบิ่งตั้งแต่ที่แม่เกดเอามาลงเนาะค่ะก็เข้ามาตลอดเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเซียนวิ่งนะคะห้ามพลาดนะคะท่านผู้ชม สำหรับไผนะคะที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะแม่เกดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่เกดได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะเด้อจ้า ทุกตัวเลขนะคะที่แม่เกดเอามา ฝากท่านผู้ชมนะคะก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมสิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะเดี๋ยวพาไปเบิ่งตั้งแต่วันที่ งวดวันที่สิบหกนะคะงวดวันที่สิบหกนะคะเลขของอาจารย์ลาวากับเขานะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ งวดวันวันที่สิบหกนะคะสิบหก เนี่ยค่ะเลขเข้ามานะคะมีเก้ามีศูนย์นะคะนี่ค่ะ ออกเก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกกันยานะคะที่ผ่านมานะคะที่อาจารย์เพิ่นให้นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะแล้วก็ต่อมางวดวันที่หนึ่งตุลาที่ผ่านมานะคะที่ผ่านมานี่นะคะ เลขนะคะเข้า มาแต่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมมาแต่หนึ่งนะคะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้ บอ ถูกนะคะท่านผู้ชมก็ออกเจ็ดหนึ่งนะคะออกเจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเลขของอาจารย์ล่าว่าเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะเข้าเต็มเต็มนะคะท่านผู้ชมเข้าเต็มเต็มเลยนะคะเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชม เพิ่นก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะคันบ่มีในซีตัวนี้นะคะห้ามซื้อนะคะท่านผู้ชม นะคะเลขของอาจารย์ล่าว่านะคะเนาะ เดี๋ยวตามต่อนะคะ เพราะว่าแม่เกดได้ตัวเลขมาแล้วนะคะแม่เกดเลยเสียตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะค่ะ นี่นะคะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะคะ เลขของอาจารย์ลาวานะคะเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้มานะคะ มีสามมีหกมีเจ็ดมีแปดนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เซียนวิ่งนะคะห้ามพลาดนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดมีโตใดโตเด็ดเด็ดโตดีๆนะคะท่านผู้ชมเอามาจับใส่กันเบิ่งนะคะ กับเลขของอาจารย์ลาวานะคะท่านผู้ชม เลขของอาจารย์ลาวายังบ่เคยพลาดนะคะ นะคะ แต่ว่าอาจารย์งวดนี้นะคะ อาจารย์เพิ่นจับให้นะคะ มีเจ็ดสามนะคะ มีสามหก เจ็ดหก แปดสี่ หกแปด แปดสามนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะแต่ว่าอาจารย์ให้ เน้นนะคะ เจ็ดหกกับแปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ เลขของอาจารย์ลาวานะคะ จังหวัดหนองคายนะคะ เป็นสูตรคำนวณเพิ่นนะคะ สูตรคำนวณนะคะ เลขออกปุ๊บนะคะ อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดทันทีเลยนะคะท่านผู้ชม เลขสูตรคำนวณนะคะ นะคะ เล่นได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะท่านผู้ชม เซียนวิ่งนะคะห้ามพลาดนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดมักตัวใดนะคะคันมักภายในสี่ตัวนี้นะคะ มีตัวใด อยู่ในใจ มัก ส่วนตัวนะคะท่านผู้ชม มักตัวใดก็เอามาลองมาจับใส่กันกับเลขของอาจารย์ลาวาลองเบิ่งนะคะ นี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ มีสามมีหกมีเจ็ดมีแปดนะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งด้วยจ้า งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกสี่นะคะ เนี่ยค่ะ ทุกตัวเลขนะคะ แม่เกดสิย้ำเนาะค่ะ ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม ทุกตัวเลขนะคะที่แม่เกดเอามาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม สิเข้าสิหลุดนะคะก็อย่าว่ากันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า มันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ผู้ใดมักก็ตามเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดบ่มักก็ผ่านนะคะ นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเด้อจ้า นี่แหละค่ะ ตัวเลขของอาจารย์ลาวานะคะ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะกับเขาเต็มๆนะคะท่านผู้ชม เจ็ดสองสองเจ็ดนะคะ นะคะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อจ้า เอาไว้ถ้าเบิ่งคำนวณเบิ่งนะคะว่า ตัวใดแน่นะคะ ถูกใจบ่นะคะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นบอกว่าแม่เกดเอาไปโลดเด้อย้ำแล้วย้ำอีกเนาะค่ะมีเจ็ดหกกับแปดเจ็ดแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไปเด้อจ้าสำหรับ สุดท้ายนี่นะคะ แม่เกดก็ จะขอตัวลาก่อนเนาะค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเด้อจ้า สุดท้ายนี่ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะหายไข้หายจนร่ำๆรวยๆไปนำกันเด้อค่ะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะคะ เนี่ยค่ะตัวเลขค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่เกดก็ขอตัวลาก่อนนะคะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเด้อจ้า ฝาก ช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้แม่เกดได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะเด้อจ้า แม่เกดจะได้หาตัวเด็ดๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ